ป๊อปปูล่ามิวสิกมีอีกชื่อหนึ่งว่าวงดนตรีลีลาศ นิยมเล่นในงานรื่นเริงทั่วไป ในปัจจุบันมักเป็นที่รู้จักในชื่อของเพลงป๊อป มีต้นกำเนิดในประเทศสหรัฐอเมริกาและสหราชอาณาจักร ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ และเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายทั่วโลกในเวลาต่อมา ลักษณะของวงดนตรีลีลาศจะเป็นการรวมกันของแนวเพลงหลายแนว ทำให้เพลงมีความหลากหลาย เพลงโดยส่วนมากนิยมแต่งให้มีความยาว สั้น ปานกลาง มีท่อนฮุก คอรัส และท่อนร้องอื่นๆ ไทม์ไลน์ของเพลง Popular Music จุดเริ่มต้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เป็นจุดเริ่มต้นของป๊อปสมัยใหม่ แนวที่เด่นคือ Rock and Roll และ Doo-wop เริ่มมีการใช้เครื่องดนตรีไฟฟ้าเป็นครั้งแรก ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ แนวที่เด่นคือป๊อปร็อก โฟล์ป๊อป โมทาวน์ ซึ่งในปีนี้เป็นเพลงที่เปลี่ยนจากกระแสรักให้มีกระแสที่สะท้อนสังคมมากยิ่งขึ้น
ต่อมาเป็นประเภทของเครื่องดนตรีในยุค Popular Music เครื่องดนตรีในยุค Popular Music แบ่งได้เป็น ห้า ประเภทหลักๆ ดังนี้ หนึ่ง เครื่องดนตรีประเภทเครื่องสาย เช่น กีตาร์ไฟฟ้า สอง เครื่องดนตรีประเภทเครื่องลม เช่น ฟลุต สาม เครื่องดนตรีประเภทเครื่องเคาะ เช่น กลองชุด สี่ เครื่องดนตรีประเภทคีย์บอร์ด เช่น คีย์บอร์ดไฟฟ้า ห้า เครื่องดนตรีอิเล็กทรอนิกส์ เช่น คอมพิวเตอร์
มาต่อกันที่ศิลปินที่มีชื่อเสียงกันเลยนะคะสำหรับปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เนี่ยก็จะเป็นใครไปไม่ได้เลยค่ะ นอกจากเอลวิส เพรสลีย์นะคะ หรือว่าเจ้าของฉายาราชาแห่งวงการ Rock and Roll นั่นเองค่ะสำหรับผลงานที่โดดเด่นของเอลวิสนะคะก็จะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยค่ะ นอกจาก Heartbreak Hotel นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นซิงเกิลแรกของเอลวิสนะคะที่ติดอันดับหนึ่งบน Billboard Hot หนึ่งร้อย แล้วก็ได้สร้างปรากฏการณ์ในวงการเพลงอเมริกันด้วยค่ะ และศิลปินที่มีชื่อเสียงในช่วงยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เนี่ยนั่นก็คือวง The Beatles นั่นเองค่ะ วง The Beatles เนี่ยมาจากประเทศอังกฤษค่ะ แนวเพลงของเขาเนี่ยก็จะเป็นแนว Pop and Rock นะคะสำหรับผลงานที่โดดเด่นของ The Beatles เนี่ยก็คือเพลง Hey Jude ค่ะ
ในช่วงยุค เก้าสิบ ศิลปินที่มีชื่อเสียงคงจะหนีไม่พ้นมารายห์ แครี นักร้องคนเดียวที่มีซิงเกิลแรก ห้า เพลงขึ้นถึงอันดับหนึ่งบนชาร์ต Billboard Hot หนึ่งร้อย ของสหรัฐอเมริกา นอกจากนี้เธอยังได้รับการขนานนามว่าเป็นราชินีแห่งคริสต์มาส เนื่องจากเพลงคริสต์มาสของเธอได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอัลบั้ม Merry Christmas ในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ในช่วงปี สองพันสิบ และจนถึงปัจจุบันนี้ Taylor Swift นักร้องและนักแต่งเพลงชาวอเมริกันที่ประสบความสำเร็จหนึ่งในศิลปินหญิงที่จัดคอนเสิร์ตระดับโลกอย่างต่อเนื่อง เช่น The Eras Tour ที่สร้างปรากฏการณ์ไปทั่วโลก
สมาชิกผู้จัดทำคนที่หนึ่ง นางสาววัชรีวรพัฒน์เลขที่ หนึ่ง คนที่ สอง นางสาวเพิ่มพูนสุขมณีรัตน์เลขที่ หก คนที่ สาม นางสาวบุญยวีชาติพัฒนานันท์เลขที่ แปด คนที่ สี่ นางสาววริศลาสุขเจริญไกรศรีเลขที่ ยี่สิบสี่ คนที่ ห้า นางสาวณัฐพัฒน์วรรณบูรณ์เลขที่ สามสิบสี่ ชั้นม ห้าจุดสิบห้า ค่ะ เสนอครู สุรเชษฐ์เมฆอากาศ